สุขสบายดี สบายดี เอฟ ซี ทุกคนที่เขาเบิ่งเขาส้มส่องป้าเม้าสบายดียาม เศร้าเศร้าแก่แล้วเนาะพี่น้องสวยๆจักหน่อย น้องจินดา น้องจินดาเป็นหยัง
สบายดีพี่น้อง ไปน้องจินดาเมื่อผม
โอ้ย อันเกยอีทมาขอใบกะเพรา เก็บใบกะเพราแล้วแล้วเพราะว่า น้องจินดาบ่อยากเมื่อโอ้ใส่ลูกใส่จินดา
บอ
บ่ว่าสั้น ให้วังได้นี่แม่อุ้มเมื่อบ่เมื่อเบิ้ง เบิ้งที่อันถ่ายคลิปให้อัน ท่านผู้ใหญ่ส้มก่อนว่า หนาสิกันเลยใส่ลูกใส่ใส่ ใส่ เอาละเด้อพี่น้องเอ้ย แม่ลูกดกเห็ดแล้วบาทนี่ จินดามายังบ่อยากเมื่อเลย
เมื่อเด้อเมื่อเด้อ
เฮ้ยยุ่งแล้วบาทนี่ ซี่กันเนี่ยซี่เข้าไปในเฮือนบ่บ่อยากเมื่อ เอาละเด้อบาทนี่ เมื่อลูกเมื่อ เมื่อ เฮ้อ ไอ้อีท ไอ้อีท ใส่ลูกใส่ใส่ เห็นนะได บ่อยากเมื่อ บ่อ๋อบ่อยากเมื่อ บ่อยากเมื่อบ่แม่ซาผมให้บ่ฮะ
จ้าอยู่
โอ้แม่ซาผม
เมื่อเด้อ บ๊ายบาย
บายบายเมื่อบ่ลูกเมื่อบ่บัดนี้
จุ๊บบาย
เมื่อบ่ เมื่อบ่บัดนี้ โอ้ยสางเป็นแล้ว
บ๊ายบาย
โอ้ย
แป้งแป้งป๋องหนึ่งก็เตะเกือบหมด ลิปสติกไปก่อน
เล่นแป้งเล่นลิปสติกโอ้ยเอาอันไว้สูงๆเลย
เลย
น้องกาฟิว น้องกาฟิวสบายดีติลูก
สบายดีป้าลุงสบายดีป่ะ
หันหน้าไปแม่
นาคินนาคิน สบายดีลูกมามีดนะ ได้มีดหักมาแต่ใสมันสิแทงตัวเองเอา
อาหารนะมา
เอาเอาสบายดี
สบายดีป่ะเด้อ
เมื่อกันเด้อเดี๋ยวมาเดี๋ยว เมื่อกันเด้อ
เมื่อบ่ลูกบาดนี่เมื่อได้บ่ เมื่อบ่
เพิ่นได้ทั้งเล่น
ฮะ เอาแล้วบ่อยากเมื่อ เอา <laughs> ไอ้อีจะยุงขี่ละบาดนี่
เอาไปไป
เอา
บ๊ายบาย
บายบาย อ้าว งานเข่าแล้วมาผัดบ่อยากเมื่อ เออ จินดาบ่อยากเมื่อ อุ้ยไหาย ป้าเมาก็เลยหยิบกล้องมาถ่ายคลิปวิดีโอไว้เนาะ เฮ้ย อันย่างผ่านหนาเฮือนป้าเมานะ ผ่านบ่ได้เลนเลนเข้าไปแล้วได้ขั้นแม่ผ่าน พาย่างมานะ คันอุ้มในแอวกะเอิ้นใส่คันเห็นป้าเมานะเมาว่าสัน ปื้ยจินดา สมอัน สมอันพี่น้อง เอฟ ซี ใส่ใส่ยาให้เนาะแม่ลูกดก แม่ลูกดกอีหลีพี่น้อง มาละบ่อยากเมื่อมีอันพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นนั่นคอมเมนต์มากกะแม่นความเพิ่น บ่ต้องให้อันเขาอัน มาเล่นเลยป้าเมาว่าสารแม่นเนาะมันเฮ็ดของเสียหายหะเด้ กับกับป้าเมาก็บอกอยู่ได้คันป้าบ่อยู่เลย คันป้าเมาบ่อยู่แล้วบ่ให้มาเล่นเด้อลูกเด้อว่ะ หากเขาบ่ฟังพี่น้องเอ้ย เขาบ่ฟังเขามาเล่นโอ้ย มาน่ะเต็มเต็มบันไดอยู่นี่น่ะ เจ็ดแปดคน โอ้ อย่าดื้อลูกอย่าดื้อลงมาเล่นลุ่มพี่ ลงมาเล่นลุ่มพี่อันอันนี้กระเบื้องกระแตกย้อนซุ่มเพิ่นนี่ กระเบื้องนี่กระแตกย้อนซุ่มเพิ่น เล่นในโต๊ะแล้วก็เอาขาโต๊ะ ขาโต๊ะอันมันกระแทกแห้งเด้ขาโต๊ะ ขาตังอีนี่เนาะเก้าอี้นี่ แล้วก็จักไผเป็นไผเลยบ่ฮู้โตเลยบ่ฮู้จักคนว่าไผเฮ็ด ผู้สร้างปูกะโลก็ใส่อัน ใส่อันนั้นบ่เต็มหั้นนะใส่ปูนบ่เต็ม แตกกับ เด็กน้อยพี่น้องมีแต่เด็กน้อยเฮ็ดของป้าเมาเนาะอย่าอย่าเฮ็ดนั่นน่ะลูก นาคิน อย่าเล่นดื้อ หยุดหยุดผู้ไปย้อนอยู่ผู้ลูกผู้ย้อนอยู่หน้าเฮือนผู้ลงมาลงมา คันย้อนในเฮือนป้ามันสิพ่งไปใส่อันนั้นอันนี้ผู้ ไปเล่นอยู่เดินหน้าทางผู้ไว้ลูกหน้าเฮือนอัน หน้าเฮือนแม่แม่แม่ไล่ผู้ไปลูกไป มันจังกว้าง ลงมากาฟิว ลงมาลูก อันป้าเมามีร้านผู้หญิงผู้ชายก็เด็กน้อยสิหลายนะ น้องเนตรน้องน้ำกับผู้หญิงเนาะบัดนี้ร้านกาฟิว ไอ้ฮานเนาะน้องฮานน่ะ จังว่าหมู่หมู่หมู่ของร้านนั่นแหละจังว่าแซวแซวอยู่ หลายขู่หลายคน มาเบิ่งป้าเมายิบสินต่อเนาะพี่น้องเนาะมาส้มกันเนาะ ยิบสินให้ลูกค้านัดลูกค้ายามมือแรง ลูกค้าก็มาตั้งแต่ นาหอยปังเนาะขอขอบใจหลายๆทั้งลูกค้า นาหอยปัง ที่มาใช้บริการนะคะ น้องจินดาบ่อยากเมื่อ สมอันกับ เอฟ ซี ใส่อัน ใส่หญ้าให้ป้าเมาว่าลูกดก เด็กน้อยแก่ง เด็กน้อยหมักมาเล่นเนาะ งานเสริมพี่น้องยิบผ้า ก็บ่มีเลื่อยเรื่องดอกเนาะ มันมีเรื่อยๆก็ดีตัวหากบ่มีเลื่อย งานก็ได้เนาะ ยิบผ้านี่ถ้ามีงานบุญงาน ดองจังสิได้ยิบดี สิได้ยิบเป็นช่วงพี่น้องช่วงมีงาน มีก็เฮ็ดไปเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องพอได้มีรายได้ ซื้ออยู่ซื้อกินว่าไป พอได้เลี้ยงเจ้าของเนาะ ซ้ำๆ <laughs> ซ้ำๆหยังก็เมา ซ้ำๆตาย <laughs> สั้นตัวเรื่องจริง <laughs> ยิบผ้ายิบแพรตัดผ้าก็บ่เก่งดอกพี่น้องแต่ว่าก็พอแก้ไขได้เนาะ สำหรับบ้านนอกคอกนาเฮา ขอบใจลูกค้าทุกคนเด้อที่มาใส่บริการป้าเม้าเนาะ คันบ่มีลูกค้านี่ก็บ่บ่มีงานเฮ็ดได้ งานยิบผ้านี่เนาะขอบใจเพิ่นหลายๆทุกคนเนาะที่มาใส่บริการทั้งท่านหญิงท่านชาย เบิ่งแบบเพลินๆพี่น้องเพลินๆสบายใจเนาะ เพราะว่ามัน เป็นเวียกป้าเม้าหั้นนะ คันช่วงเวลาป้าเม้ามีงานเฮ็ดก็สิบ่ได้สู่ บ่สู่บ่สู่ได้ไปหาเลาะทางใดดอกเนาะ ก็สิแถวหมู่บ้านเฮานี่ละ ยังสิมีงาน งานใหญ่กวางหน้าอยู่เด้พี่น้อง ยังสิมีงานใหญ่อยู่ ติดตามชมเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิงานหยังป้าเม้าจะทารุ่นทาเบิ่ง เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะเรื่องซอย คนกับทั้งผู้ใหญ่เฮากับบ่ได้ บ่ได้ถอยเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบุญนี่เฮ็ดอยู่สั้นเนาะตามความเหมาะสม ทำตลอด ติดตามชมเด้อพี่น้องเด้อตามคลิปป้าเมาเนาะแล้วก็ทั้งสาวแพง บ่าวแพงแม่ลิงเนาะ ก็ว่าว่าไปพี่น้องส่องใดกันเนาะที่ว่า ป้าเมาน่ะ ยินดีต้อนรับเบิดเนาะเวลาไปถ่ายเฮือนใดเนาะ ถ้ามีทางใดมาซอยก็ดีใจนำ แล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งเนาะที่ว่า มีน้ำอกน้ำใจมาซอยนะ ยินดีต้อนรับทุกช่องทางว่าซั่น ยังสิมีอีกเนาะต่อต่อไปนี่ ที่ เอฟ ซี กา สนใจและเม่นมากะมีมาเนาะแต่ก่อนทั้งเศร้าเขาเนาะ ติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อติดตามเบิ่งเนาะ ทั้งเศร้าเขากะบ่ได้ปะได้ไล่ดอกเนาะบ่ได้ปะได้ละดอกเบิ่งไปเนาะ ตอนนี้เคยเฒ่ากำลังเฮ็ดงานอยู่เนาะบ่ทันได้ว่างเคยเฒ่าก็บ่บ่ได้อยู่ได้เศร้าพี่น้องเอ้ยเฮ็ดงานตลอดนั่นแหละ แต่ว่า งานทั่วไปเนาะ มีหยังก็เฮ็ดนั่นเด้บ้านนอกเฮา มีหยังก็เฮ็ดไป เป็นป้าเมานี่ละมีหยังก็เฮ็ด บ่ได้อยู่ล่าดอกพี่น้อง คันผู้ได้ดุมันแล้วก็ เฮ็ดให้เฮามีอยู่มีกินหั้นนะความดุความมันเนาะ ความขยันหั้นนะถึงสิบ่มั่งบ่มีแต่ว่าก็พอได้กินพี่น้องพอได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเนาะ เพราะว่าบ่อึดบ่หิวเอาว่าภาษาบ้านๆเฮาซะ คันเฮาเฮ็ดแล้วมันบ่อึดดอกเนาะอีหยังก็เนาะพอได้กินอยู่ดอกเนาะ อ่ะ โอ้โหป่านนี้เลือดตั้งแต่เขาหัวเนาะเพิ่งจะจอยเวลามามาไหลเลยอ้าว บ่อยากใจจากเจ้าเวลานั้นพะไลมา <laughs> เบิดเวลาเลยเนาะพี่น้องเนาะคลิปประมาณกันยาวพอสมควรแล้วเนาะคลิปวิดีโอนี่ ก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อทุกคนเนาะที่ชมวิดีโอเนาะคลิปวิดีโอของป้าเมาเนาะ ขอขอบอกขอบใจหลายๆทุกภาคส่วนเนาะทั้งฐานยิ่งฐานซ้ายผู้อยู่ต่างประเทศหรือว่าภายในประเทศลาวเฮา อยู่ไสก็ดีเนาะอยู่ฝั่งไทยก็ดีทำการทำงานก็ขอให้มีแต่ความสุขสุขดีเนาะสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน ร่ำรวยร่ำรวยเนาะเงินไหลนองทองไหลเข้าโฮมเจ้าอยู่ทุกมื้อทุกวันเด้อ ขอให้สุขกายสุขใจเนาะทั้งท่านผู้ใหญ่เฮาก็บ่ได้ปะได้ไล่เนาะก็เพิ่นก็เบิ่งแย่งมาตลอดถึงว่าสิบ่เว้าถึงว่าสิบ่เม่นแต่ว่าเพิ่นก็เบิ่งในคลิปวิดีโอเนาะตามที่ป้าเมาเฮ็ดคลิปมาเนาะถึงว่าเพิ่นสิบ่เว้าบ่ว่าแต่ว่า คลิปใดพอซอยเพิ่นก็ซอยเนาะตามความเหมาะสมแล้วก็ตามความ ขึ้นกับบุญวาสนาหรือว่าถือหูถือตาคือกันได้เนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าและนำเสนอแต่ละเฮือนละซ่านก็ถือใส่หูใส่ตาศึกสตาราศีมีบุญวาสนาต่อกันก็ได้เนาะพี่น้อง อ่ะ วันนี้ป้าเม้าสิขอปิดคลิปแต่ได้ยาวเลยเนาะพอกันคลิปหน้าสบายดีสบายดี เฮ้ยร้อนนะคะ เหงื่อแตกเหงื่อแตน